ครับสถิติ เจ็ดสิบเจ็ด ครั้งครับชนะ หกสิบแปด แพ้ หก เสมอ สาม ส่วนน้ำเงินครับ ฉายาเขาคือวานอนธมินนะครับลูกนิมิต สิงห์ของสี่หรือว่าลูกนิมิตหนุ่มบางกะดีนะครับนี่น้องลูกสุดท้องในตระกูลโพเปี่ยมนะครับ
ล่าสุดล่าสุด
ชื่อเดิมล่าสุดครับแล้วก็
อ่า
โปรโมเตอร์ทรงชัยเปลี่ยนชื่อใหม่เป็นลูกนิมิตครับ
อ่า
อ่าเป็นชาวหนองม่วงจังหวัดลพบุรี
ใช้ไม่เยอะ
ใช่ครับแต่
ยี่ห้าครั้งนี่ไม่เยอะ
ไม่เยอะแต่ก็ถือว่าเป็นน้อนเรียกอะไรเดินสายอยู่ยโสธร
<laughs> ไม่เยอะ อ้าว เอามาชมครับมวยคู่นำรายการในวันนี้ เป็นมวยขวาด้วยกันทั้งคู่ ฝ่ายแดงนี่ถือว่าชกกับใครนี่คำว่าถอยหลังไม่มีนะ เปิดเกมเตะขาต่อยหมัดซัดแหลกแต่ว่าเจ้าน้ำเงินก็ไม่หนีใครนะ
เอ้านี่ก็
แต่ช่วงช่วงนี้มันอายุเริ่มเยอะก็ต้องมีหนีบ้าง
ใช่เพราะว่าปะทะมากๆก็ไม่ดีนะแม่มันกรอบแล้วก็เป็นนักมวยอีกไม่กี่คนนะครับในเมืองไทยที่น้ำหนัก ขึ้นลงได้ ร้อยยี่สิบแปด ร้อยสามสิบ ร้อยสามสิบห้า สามสี่ของ
คือเวลานี้รุ่นรุ่นเดียวกันกับลูกนิมิตเนี่ยมันมันแขวนนวมกันหมดแล้ว
ต่อยได้หมด ครับ
แต่เหลือไอ้เจ้าลูกนิมิตนี่ยังคงคงเส้นคงวาอยู่ได้ตรงนี้แหละครับ
ครับ เป็นมนุษย์ลูกโป่งครับน้ำหนักขึ้นลงได้สบาย
อืม นี่เป็นเกมในยกแรกนะครับ ขวาด้วยกันทั้งคู่ ขยับ ลุ้นที่หมัด เจาะยางลุ้นหมัดไปเรื่อยครับ อภิวัฒน์ ลูกนิมิตก็ ป้องกันหมัดทำการบ้านมาดีแล้วครับผู้ใหญ่ห้อยคุมทีมมาซ้ายยับนี่ต่อยขวา
อุ้ย ขวาตรงครับแม่ดอกนี้
อ่า แต่พื้นเพไม่ใช่มวยหมัดอ่ะ
ครับ แต่ก็อย่าเผลอแล้วกันนะพี่ปะเผลอมาแกมีของมันหนักมาเล่นแล้วกัน
อ่า แต่มีบ้างก็ดีอ่ะ
<laughs>
เขามีอาวุธให้ใช้อยู่แล้วไม่ใช้เลยไปเตะอย่างเดียวไปเข่าอย่างเดียวก็ไม่ได้
ต้องเอาไม้ครบครับมาเท้าเข่าศอก
รายนี้ก็ถือว่าผ่านมาหมดครับมวยเอกในสายวันทรงชัยนี่ลูกนิมิตผ่านมาทั้งสิ้น
ครับ
นี่เป็นเกมในยกแรกนะครับคุณผู้ชม นี่ครับขยับเดินเข้าหา อภิวัฒน์ สอสมนึก วันนี้มาใช้สจโอเล่ยะโสธร
ครับ ก็ถือว่าวันนี้เนี่ยคู่เอกเนี่ยถ้าจัดรายการปกติก็ สี่ร้อยห้าสิบ ได้เลยนะครับเก็บตั๋วได้เลยถ้ารายการปกติ ก็ระดับคู่เอกครับ
จริงแล้วเขาก็ชกคู่เอกตลอดนะ
ใช่
ช่วงที่วันทรงชัยจัดอยู่ที่ราชลาดดำเนิน
ครับ
ยังอีกไกลครับ หาช่องหาจุดขยับเดิน หาอาวุธเข้าหาครับ ลูกถีบนำครับหมัด ฮุกซ้ายไล่ใกล้ๆเดินใกล้ๆครับ อภิวัฒน์
ดูคู่นี้ ต้องใจเย็นๆนะครับดูความแข็งแรงการป้องกันตัวและก็การตอบโต้ กระดูกกระเดี่ยวนั้นก็ถือว่าแหมไม่ธรรมดาทั้งคู่แหละครับ
มาเน้นที่หมัดครับทางด้านอภิวัฒน์ แต่เขาว่าจริงหรือเปล่ามวยหมัดนี่แพ้มวยเข่า
เดี๋ยวต้องดูว่าวันนี้ถ้าเกิดลูกนิมิตประกบในแล้วจะเป็นอย่างไร
นะ ก็ต้องพิสูจน์กันตรงนี้แหละครับ
อ่า
ให้คะแนนไปด้วยกันแล้วกัน
ครับ
กับมวยคู่เอกวันนี้ผมว่ามันน่าจะเบียดน่าจะคู่ขี้นะ
ครับก็ ไว้ก่อนต่อสองปอนด์นะครับชนะคู่กี้ไฟนี้น้ำหนักเท่ายังไงกันเดี๋ยวดู
อืม หมัดเน้นหมัดแล้วแทงด้วยขวา วงในไล่อยู่ในตลอดครับ มวยเข่าอย่างลูกนิมิต สิงห์คลองสี่ ลพบุรีวังม่วง หมดยกแรกกันยกที่สองครับคุณผู้ชมมวยคู่เอกวันนี้ฝ่ายแดงคืออภิวัฒน์
ครับ
สจ.โอเล่ยโสธรน้ำเงินลูกนิมิต หนุ่มบางกะดี
ครับขอบคุณนะครับผลิตภัณฑ์เครื่องดื่มตราช้างน้ำแร่ธรรมชาติตราช้างบริษัทฮีโร่ไมซินฟาร์มาจำกัดนะครับน้ำยา ยาน้ำสกัดโสมเกาหลีตังกุยจับนะครับแล้วก็โสมโอทีดีเพราะมีซิงแล้วก็ยาแก้ปวดเมื่อยตรากระเบนเน็บนะครับกาแฟดีกาแฟภูมิอัพอัพชัดทุกสัมผัสชัดทุกความรู้สึกครับ
อืม
แล้วก็อุปกรณ์มวยศึกวันทรงชัยแล้วก็ เอส วัน ครบวงจร แล้วก็
ชื่อเสียงมวยคู่นี้นี่ถือว่าใกล้เคียงกันนะครับ
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นอภิวัฒน์หรือลูกนิมิต โดยบรรดาเกจิอาจารย์หลายๆสำนักแล้วครับกอบหทัยราชเป็นยังไง
อ้าววันนี้มาดูเลย
บอกเออ อภิวัฒน์เหนือกว่า
อ่า
<laughs> แต่ว่าตรงนี้มันเหนือชื่อนะต่อยแล้วจะเหนือหรือเปล่าต้องลุ้นเกมบนเวที
ครับอีกสี่ยกจะมีคำตอบให้แฟนๆได้ทราบกัน พยายามยิงหมัดนะครับอภิวัฒน์ดักจังหวะสองเอาไว้ลูกนิมิตนี่ก็สวมหมวกกันน็อกแน่นๆ
มาต้องลุ้นกันที่ปลายๆแล้วครับมวยคู่นี้ ใครยุบใครเหี่ยวใครหมดแรงแพ้ทันทีครับ ระดับกระดูกการผ่านมวยใกล้เคียงกันทุกอย่าง ไม่เคยหนีใครแต่วันนี้ต้องหนีทางด้านอภิวัฒน์ครับลูกนิมิต
อย่าใจร้อนไอ้ทิศนี่บอกใจเย็นๆเดี๋ยวดูเชิงดูทิศทางลมไปก่อน นี่ครับขวา
ไม่ไม่ใช่หนีเปล่านะหนีแล้วอาวุธนี่คอยออกนี่คอยป้องกัน
อืม ครับ
แล้วดูแข้งซ้ายหน้าแข้งซ้ายนั่นเห็นไหมแข้งซ้ายหน้าว่าสาดเลย
อืม โอ้ยแต่อภิวัฒน์ก็มีหมัดขวาตรงนะครับเคาะทำลายยับด้วย วันนี้แก้ทางมาครับใช้แข้งขวาไอ้แข้งซ้ายครับ นี่ครับซ้ายเท้าหน้าโดนคืน
แต่ดูขยับด้วยความมั่นใจครับเกมของทางด้านอภิวัฒน์ ตานี่นักสู้เลยนะครับวงใน ยุบหรือเปล่า วัดกันที่พละกำลัง วงในสู้กันเข้าใครแข็งแรงใครดีเอาไปชัยชนะยังตีกันไม่ถนัดยังแข็งแรงทั้งคู่
ครับก็เรียกว่านี่คือเกมต้นๆครับกลางยกที่สองเท่านั้น
อ้าวเดินบ้างอ้าว ลูกนิมิตเดินบ้าง นี่ครับแทงวงในเดี๋ยวข้อจะดีนะลูกนิมิตเนี่ยข้อจะจับในตลอดนะ
ไม่ต้องแต่งตัวนานครับดูครับไล่แขนล็อกตี
เออ นี่ข้อจะเห็นว่าจับดีเลยวงในอยู่ในตลอดนะครับลูกนิมิตเดินละทีมงานไอ้เจ้าผู้ใหญ่ห้อยนี่สั่งเดินละกวักมือเดิน
โอ้ ครับ <laughs> บอกน้องน้องชาติเดินเลยน้องแม่ ซ้ายครับนี่ครับพอจังหวะขยับ แต่ต้องระวังหมัดขวาตัดลำตัวและหมัดขวาตรงของ ทางด้านของนี่เลยครับอภิวัฒน์
คางกระจกอยู่แล้วไอ้เจ้าลูกนิมิตนี่ กระดูกการผ่านมวยนี่โชคโชนครับไม่ต้องห่วงโอ้โหตอนนี้กองเชียร์ทั้งสองฝ่ายนี่บานเบอเยอะแยะในเวทีครับดูครับ เอาขยับ เดี๋ยวลุกเดี๋ยวรับ เอาใครเดินใครรับ แทงซ้าย มาขยับมามั่นใจมั่นใจตาดุเหลือเกินนะวันนี้ นี่ครับเจอแข้งขวาต่อยขวาแล้วแทงขวาอภิวัฒน์ติดมาดันแล้วฟันด้วยศอก
โอ้โห ต้องระวังครับพี่ปะอ่ามีศอกด้วยครับหมดยกที่สองน่าจะชัดเจนมากขึ้น
อืม นี่แหละครับ สมที่เขาบอกว่าจัดเป็นคู่เอก จัดออกมาแล้วต้องให้บรรดาพี่น้องแฟนมวยเดาไม่ออก
ครับ
บอกไม่ถูกว่าใครจะได้เปรียบ แต่ว่าก่อนก่อนการชกนี่ทุกคนก็บอกว่าเจ้าอภิวัฒน์นี่เหนือ
อ่า
แต่มาถึงตรงนี้ต้องลุ้นแล้วในยกที่สาม
ครับ ดูครับว่าวันนี้ความแข็งแรงหมัดศอกของอภิวัฒน์กับเข่าในของลูกนิมิต ใครจะเป็นผู้กำชัย
ดูวันนี้ต้องเดินเบียดตลอดปะทะตลอดครับอภิวัฒน์
เอาแล้วครับ
ปัญหาอยู่ที่ว่าเจ้าลูกนิมิตเนี่ยจะยุบหรือเปล่าจะเหี่ยวหรือไม่ คอยดักแทงไปเรื่อยครับ วงใน เล่นพละกำลังกันแล้ว คุณตีผมตีคุณโต้ผมโต้ต่างดึงเหลี่ยมพลิกเหลี่ยมหักมาลูกนี้เกือบเสียหายเหมือนกันแล้วครับ
<laughs> เอา ยังไงครับอภิวัฒน์ ดันดันแล้วหาจังหวะ โอ้โดนตรงนี้โดนครับ
อภิวัฒน์มันจะดีอย่างนึงว่าโดนเท่าไหร่มันไม่มีความรู้สึกครับไม่มีความเจ็บปวด นี่ใช้ท่าตลดพยายามเบียดใช้ร่างกายปะทะไปเรื่อยครับ ไล่แขนแล้วตีด้วยเข่าขวายุบหรือเปล่าเหี่ยวหรือเปล่าครับลูกนิมิต
อ้าว
ทำท่าจะเหี่ยวเหมือนกันนะดูดูแล้ว
อืม
เอาโต้คืนโต้คืน
ต
โต้คืน
ีเอ้า
มามาคุณตีต่างฝ่ายต่างตีต่างฝ่ายต่างแทงต่างฝ่ายต่างเกาะเอาแทงด้วยซ้ายเกี่ยวล่างติดเชือกติดเชือก เอาดันมาดันมาดันดันแล้วแทงไปเรื่อยนี่ครับลุ้นที่วงในครับสงครามเข่าเกิดขึ้นกับมวยคู่นี้
อยู่ที่ว่าใครจะเหี่ยวใครจะแผ่วครับ แม่ดูแล้ววันนี้มาแข็งแรงเหลือเกินครับอภิวัฒน์ โดนเหมือนกันแต่ไม่มีสะเทือนครับนิ่งๆเอาคืนได้
มามัน เป็นเกมของอภิวัฒน์อยู่แล้วเนี่ยอย่างเงี้ย ยิ่งโดนยิ่งเดิน ถีบทำลายจังหวะ พยายามโต้ตลอดต่อยลำตัวแล้วแทงด้วยขวาอภิวัฒน์พลิกเหลี่ยมตีขวาทำท่าจะยุบหรือเปล่าลูกนิมิตเหี่ยวหรือไม่เอาโต้คืนโต้ดันดันค้ำค้ำแล้วแทงค้ำแล้วโต้ค้ำแล้วแทงค้ำแล้วตีเอาเสียงเฮเริ่มมาเหมือนกัน
เอาโอ้ย ยังไงครับ หน้าตานี่เรียกว่าจะเครียดแล้วครับโดนครับโดนศอกโดนหมัดเข้าไปลูกนิมิต ดันไปครับ ไม่ครับขวาอีกทีหนึ่งตั้งกำแพงหน้าขวางไว้
เกมวันนี้ เดินเหมือนกันมีศอกมาเสริมทางป่าโอ้โหแทงขวาลูกนี้เข้าครับอย่ายุบอย่าเหี่ยวให้เห็นนะ ถ้าเหี่ยวเหี่ยวให้เห็นนี่เป็นเรื่องได้เหมือนกันนะครับตอนนี้สภาพร่างกายถือว่ายังเยี่ยมทั้งคู่ยังแกร่งด้วยกันทั้งคู่
ครับ
ทีมงานฝ่ายแดงนี่มากันเยอะเหลือเกินนะ
โอ้เยอะจริงๆเสียงเชียร์นี่กรี๊ดสนั่นแล้วครับ นี่ครับหมัด ขอหมัดหักเหลี่ยม
หักไม่ลงหักไม่ลงพยายามลูดมาลูกนิมิตลูดมาตีด้วยซ้าย
อืม
คุณตีผมตีต่างฝ่ายต่างเกาะเกาะเสม็ดตีกับเกาะสมุยแล้วมาถึงตรงนี้เอาละครับเกาะไหนจะแน่กว่ากัน
นั่นแน่แล้วครับ ไม่แน่แล้วครับคู่นี้ ความเหนียวแน่นความแข็งแรงครับใครจะดีกว่ากัน ปลายยกที่ สามครับเดินเสียบเดินแทงอภิวัฒน์ดันดันแล้ว
ไม่หนีด้วยนะครับ สู้ด้วยเข่าเลยครับแทงด้วยซ้าย
โอ้
สงครามเข่าเกิดขึ้นอ้าว ต่างฝ่ายต่างแทงหมดยกครับหมดยก เข้าสู่ช่วงยกที่สี่ครับ
ครับ
หลังจากที่ขับเคี่ยวกันมายังยังบอกกันไม่ได้ว่าใครเหนือใครนะ
น่า
อ่าต้องวัดกันที่พละกำลังอีกสองยกครับคุณผู้ชม
ครับ ครับ ครับขอบคุณครับผลิตภัณฑ์เครื่องดื่มตราช้าง น้ำแร่ธรรมชาติตราช้างนะครับเลือกกาแฟที่ดีเลือกกาแฟภูมินะครับ แล้วก็อัพอัพชัดทุกสัมผัสชัดทุกความรู้สึก อุปกรณ์มวยวันทรงชัยแล้วก็ เอส วัน นะครับครบวงจรตลาดวันตลาดทรงชัยฉะเชิงเทราครับ แล้วก็โสโสมโอทีน้ำยา น้ำสกัด โสมเกาหลีตะกุยจับครับตามต่อครับตามต่อ
ยกที่สี่ครับ ก็ดูว่าเกมของทางด้านลูกนิมิตเนี่ย จะยุบหรือเปล่าผู้ใหญ่ทวีศักดิ์สั่งเดินแล้วแม่เจ้าอภิวัฒน์พยายามเล่นลำตัวของลูกนิมิตตลอดนะ
ครับ
วงในติดมาแทง
เนี่ยโอ้ยศอก
ชักช้าลงครับเกมแทงยังแทงยังแทงอยู่เดินได้โอ้ต่อยลำตัวนี่สำคัญเนี่ยพยายามเจาะเป้าใหญ่ตลอดครับอภิวัฒน์
ครับ เล่นลำตัวแล้วก็มีดันแทงนี่ครับยับทำลายจังหวะ แล้วนี่ครับมีลำตัวรอจังหวะบวกศอกด้วยครับอภิวัฒน์เคาะหนึ่งสองลำตัว ดันหน้าดันหน้าไว้ดันหน้าไว้ ลูกนิมิตไม่ยอมครับดันแทง
วันนี้ลูกนิมิตนี่ใช้ร่างกายเข้าสู้เลยนะครับ โดนนะครับยิ่งโดนยิ่งเดินแล้วแทงเข็นมาเสียหลักเสียหลักมาวงในมาลุ้นใน คุณตีผมโต้เอาคุณโต้ผมตีใครตีใครตีใครแทงใครเอาละครับโอ้โหเฮฮากันทั่วล็อกครับเวลานี้
โอ้โหจังหวะสุดท้ายนี่ทำได้ดีครับลูกนิมิต อ่าโดนขา อาวุธหลากหลายเลยครับอภิวัฒน์เลือกเป้าเกี่ยวแล้วต่อยหนึ่งสอง มียับ ยับยับ ยังไงยังไงต่อยหมัดขวาอีกเอา
อ่าวันนี้ก็ถือว่าเจ้าลูกนิมิตนี่ถึงแม้จะโดนแต่ก็สู้ได้ดีนะโต้ตลอดตีตลอด ติดเชือกแล้วแทงด้วยขวา คุณตีผมตีต่างฝ่ายต่างตีต่างฝ่ายต่างเกาะพลิกเหลี่ยมหักแข้งซ้ายเอาละครับเสียงเฮเริ่มแรงขึ้นเรื่อยๆครับ
เอ้าครับหนึ่งสองลำตัว อ้าวหมัดเล่นเป้าใหญ่ สนุกครับคู่นี้ผ่านมันยกที่สี่แล้ว
อ่าชกแบบนี้อาจจะสร้างความหนักใจให้กับกรรมการก็ได้นะครับคุณผู้ชม
ครับ
ยังยังนี่ปลายยกสี่นะครับยังไม่จบเกม ยังมีเวลาอีกเอามามาว่ายังไงชี้กันไปชี้กันมาเข้าทำนองที่ว่าเฮียเสงชี้แดงเฮียแสงชี้น้ำเงิน
นี่แหละครับวันนี้ การประกบคู่ของโปรโมเตอร์ทรงชัยครับเป็นไงครับท่านผู้ชม นี่ครับ
อยู่ที่กรรมการแล้วเวลานี้ ว่าจะออกใคร นี่ อย่างที่ผมบอกแล้วเข้าตำราเฮียเสงชี้แดงเฮียแสงชี้น้ำเงินแต่กรรมการเป็นผู้ที่ชี้ขาดใครแพ้ชนะครับ ยังต้องลุ้นกันต่อในยกที่ห้าแทงซ้าย เดินบ้างไม่ไม่มีวันนี้มาดีแล้วเกินนะลูกนิมิตนะ
โอ้ไม่ยุบไม่เหี่ยวครับไปไหนไปด้วยมาแทง แทง
โอ้โห เอาละครับ มาถึงตรงนี้ผมว่าสร้างความหนักใจให้กับกรรมการครับคุณผู้ชมปลายยกที่สี่ ยัง
โอ้ต่อยสนุกครับวันนี้พี่ปะ
เหลือยกสุดท้ายตัดสินแล้วครับ
อืม
ไล่แขนไล่แขนแทงขวาหมดยกครับหมดยกเอาละครับ ที่เหลือที่ตรงนี้ต้องมาวัดดวงกันแล้วครับคุณผู้ชม
ครับ
นี่ฝ่ายแดงนี่คืออภิวัฒน์น้ำเงินคือลูกนิมิต ก็ถือว่าเกมวันนี้นี่ ทำร่างกายสู้ได้ดีครับ ฝ่ายน้ำเงินลูกนิมิต ก็ต้องมาว่ากันในสามนาทีที่เหลือที่ตรงนี้แล้วครับคุณผู้ชม
ยกสุดท้ายครับสุดท้ายพี่ปะอ่ะดูที่ว่ายังไงครับคู่นี้
เอาละครับ อืม ให้คะแนนไปด้วยครับคุณผู้ชมที่อยู่ทางบ้านในขณะนี้นะครับ เอามาดูสามนาทีสุดท้าย เป็นฝ่ายรอแล้วครับ แข้งขวาตัดลำตุตัดขาไปเรื่อยครับเจาะล่าง ซ้ายคอยแย่คอยยับ ลูกแทงซ้ายของทางด้านลูกนิมิต เจาะยางไปเรื่อยครับอภิวัฒน์แข้งซ้าย โต้ไม่โต้ครับลูกนิมิต อภิวัฒน์ นี่ครับซ้ายหน้าโต้คืนครับ
อืม
ถือว่าวันนี้เกมมานี่พละกำลังนี่คงเส้นคงวานะ
ครับ
ทั้งคู่เลยนะ
อ่าวันนี้นี่เรียกว่าซ้อมเกินร้อยเปอร์เซ็นต์ทั้งคู่ แล้วก็ตอนนี้ก็พยายามจะคุมเกมครับลูกนิมิต อภิวัฒน์ก็เดินครับดูเหงื่อครับ เป็นเม็ดทั้งคู่ครับอ้าวครับเกี่ยว ยังโต้ได้ครับอ้าว ก็ถือว่าเกมคู่ขี้สูสีครับ
ผมว่ามาถึงตรงนี้มันขึ้นอยู่ที่กรรมการแล้ว
ครับ
ว่าจะออกใครนะครับ
แม่ วันนี้นี่ถือว่าต้องใส่ห้าดาวเลยครับวันนี้คู่นี้ต่อยกันสนุก
อ่า พลิกกันไปพลิกกันมาทีมงาน อภิวัฒน์นี่สั่งเดินเลย สั่งเดินให้รีบให้ไว วันนี้ไอ้เจ้าล่าสุดลูกนิมิตตั้งรับเลยสวมหมวกป้องกัน ใบหน้านี่ยิ้มแย้มแจ่มใสมาถึงช่วงสุดท้ายแล้ว ติดบังอีกแล้วเอาละครับเกมเสียรูปเสียทรงเสียหายหรือเปล่าอภิวัฒน์ ขยับยึกยักเน้นที่หมัดจับคืนไม่คืนเอาละครับช่วงปลายครับเหลืออีกหนึ่งนาที
อ้าว ดูครับว่าวันนี้นี่ เข็มขัดจะไปอยู่ที่ ที่ไหนก็จะไปบุรีรัมย์หรือจะไปที่ ลพบุรี อ่าวันนี้นี่ต่อยละเอียดครับ ควักมือบอกให้เดินมาหน่อยบอกไม่เดินรู้บอกไม่เดิน
ใครว่าผมแก่
อ่า
ก็เรียกว่าแก่ที่เต็มไปด้วยไฟครับนี่คือลูกนิมิตสิงห์คลองสี่
เรียกว่าแก่แบบมะพร้าวครับมะพร้าวห้าวครับยิ่งแก่ยิ่งมัน
อ่า อะไรก็เกิดขึ้นได้นะมวยเนี่ย
ครับ
เพราะว่าก่อนการชกบรรดา กูรูทั้งหลายเกจิมวยหลายๆสำนักบอกว่ายังไงลูกนิมิตไอ้ไอ้ลูกอภิวัฒน์เหนือกว่า
อ่าครับ
แต่ก็ต้องรอกรรมการอีกทีนะครับ คู่มวยชิงแชมป์หนึ่งร้อยสามสิบปอนด์ปีเร่งกองรัวช่วงสุดท้ายแล้ว มันโต้ตลอด
อืม มีโต้ครับไม่ให้คู่ต่อสู้
คุณทีผมทีคุณทีผมที
อ่าโอ้ยเล่น เล่นขาครับอ่ะบังไว้บังไว้ดันแทง
มันทำแล้ววันนี้ไม่มีอาการนะไอ้เจ้าลูกนิมิต
ครับ
ก็ถือว่ามาดีนะ
อืม
ผู้ใหญ่ห้อยบอกซ้อมเยี่ยม คุมซ้อมเองนะผู้ใหญ่ห้อยพี่ชายก็ กรรมการ อัศดาวุฒิ แยก ปีเรื่องกองรัวช่วงสุดท้ายครับ
ครับโค้งสุดท้ายครับเข็มขัดจะอยู่ที่ไหน
หมดยกหมดยก
หมดยกสุดท้ายครับ เดี๋ยวรออ่ารอคะแนนครับรอคะแนน
รอกันแป๊บหนึ่งรอกันแป๊บหนึ่ง
ชิงแชมเปี้ยนศึกวันทรงชัยรุ่นจูเนียร์ไลท์เวทนะครับและตอนนี้ผลคะแนนจากกรรมการก็อยู่ในมือผมแล้วนะครับไปเริ่มกันที่กรรมการท่านแรกนะครับคุณกติกาปิยวงศ์ให้แดงสี่สิบแปดน้ำเงินสี่สิบเก้า กรรมการท่านที่สองคุณไพฑูรย์ทองอ่อนให้แดงสี่สิบแปดน้ำเงินสี่สิบเก้า และท่านที่สามครับคุณสหพลภักดีคำให้แดงสี่สิบแปดน้ำเงินสี่สิบเก้าผู้ชนะคือฝ่ายน้ำเงิน ลูกนิมิตหนุ่มบางกระดี่นะครับสำหรับเป็นแชมเปี้ยนศึกวันทรงชัยรุ่นจูเนียร์ไลท์เวทนะครับในค่ำคืนนี้ครับ และผมขออนุญาตนะครับในการเชิญแขกผู้มีเกียรตินะครับแล้วก็ผู้สนับสนุนให้จัดศึกในครั้งนี้ได้นะครับขอเรียนเชิญนะครับคุณวุฒิพงษ์ฉายแสงครับนายกสมาคมกีฬาแห่งจังหวัดฉะเชิงเทราคุณดนุวัฒน์บวรสิรินุกุลครับผู้จัดการขายออนเทรดภาคการขายที่สองบริษัทช้างอินเตอร์เนชั่นแนลจำกัดโดยเครื่องดื่มตราช้างคุณโรจนสิทธิ์มีจศิลป์ครับรองผู้อำนวยการโครงการกีฬาไทยเบฟไทยทาเลนต์บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชนโดยเครื่องดื่มตราช้างครับคุณอิทธิพัฒน์วรลักษณ์สกุลครับเจ้าของผลิตภัณฑ์เสริมอาหารอัพอัพครับคุณสุจินต์พิทักษ์ครับรองประธานกลุ่มเซรามิกสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยนะครับคุณปริศนาวงศ์สิริครับนาวาเอกบุญแสงมาลามาศครับผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรปานพลรอดลอยทุกข์ครับ คุณดิลกตันทะอินนะครับเจ้าของชุดหมากรุกรามเกียรติ์คุณสุภศักดิ์เงาประเสริฐวงศ์นะครับคุณจิตตินตั้งกงพาณิชย์ประธานสภาวัฒนธรรมจังหวัดฉะเชิงเทราครับดรทรงชัยรัตนสุบรรณโปรโมเตอร์มหาชนนะครับและดรปริยากรรัตนสุบรรณครับ และสำหรับในการคาดเข็มขัดแชมเปี้ยนครับเรียนเชิญคุณวุฒิพงศ์นะครับคุณดนุวัฒน์คุณโรจนสิทธิ์นะครับแล้วก็คุณอิทธิพัฒน์ทั้งสี่ท่านคาดเข็มขัดร่วมกันครับ
โมเมนต์ดีๆ มีได้ไม่รู้จบ